จำนอง ขายฝาก ต่างกันอย่างไร ที่ดินแปลงเป็นเงิน ขายฝาก จำนอง ต่างกันอย่างไร วันนี้นะคะ มารู้กันค่ะ ว่าเราจะใช้ที่ดิน เปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างไร รู้ให้ชัดก่อนตัดสินใจทำสัญญาค่ะ ที่ดินเป็นสินทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ แต่สามารถนำมาทำประโยชน์ได้มากมาย สำหรับทางการเงินแล้วที่ดินจัดเป็นสินทรัพย์แท้จริง และเป็นสินทรัพย์ทางการเงิน ซึ่งผู้ครอบครองและใช้ประโยชน์จะต้องมีการรับรองด้วยเอกสารสิทธิ์ชนิดต่างๆ อย่างไรก็ตามการจำนองที่ดินและขายฝากที่ดินเป็นสองคำที่ได้ยินบ่อยๆ แม้จะมีผลลัพธ์ที่นำที่ดินไปดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งตัวเงินเช่นเดียวกัน แต่มีรายละเอียดและเงื่อนไขที่แตกต่างกัน ดังนี้ การจำนองที่ดินหมายถึงการที่ผู้จำนองนำอสังหาริมทรัพย์ที่ตัวเองเป็นเจ้าของเช่นที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ตามกฎหมาย อนุญาตให้จำนองได้ทำหนังสือ และนำไปจดทะเบียนไว้สำหรับผู้รับจำนอง เพื่อเป็นหลักประกันในการชำระหนี้ โดยผู้จำนองไม่จำเป็นต้องส่งมอบทรัพย์สินที่จำนอง และยังคงเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ทรัพย์สินที่จำนองจึงมีสิทธิประโยชน์ในทรัพย์สินที่จำนองต่อไปได้ แต่หากมีการผิดนัดชำระหนี้ที่มีการจำนองเป็นประกันแล้ว ผู้รับจำนองมีสิทธิฟ้องบังคับชำระหนี้และบังคับคดีกับทรัพย์สินที่จำนองได้ตามกฎหมาย นอกจากนี้ในกรณีที่ผู้จำนองได้จำนองทรัพย์สินเพื่อประกันการชำระหนี้ของตนเอง และมีข้อตกลงว่าจะชำระหนี้จนครบถ้วนหากบังคับจำนองแล้วได้เงินไม่เพียงพอผู้จำนองมีหน้าที่ต้องชำระเงินเพิ่มเติมให้แก่ผู้รับจำนองจนกว่าจะครบจำนวนต่อไป แม้จะถูกบังคับคดีเอาทรัพย์สินที่จำนองแล้วก็ตาม หลักเกณฑ์ในการจำนอง 1. การจำนองต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ มิฉะนั้นจะตกเป็นโมฆะไม่มีผลผูกพันคู่กรณี 2. ต้องระบุทรัพย์สินที่จำนองให้ชัดเจน 3. ต้องระบุจำนวนเงินเป็นเงินไทย เป็นจำนวนตรงตัวหรือจำนวนขั้นสูงสุดที่ได้เอาทรัพย์สินจำนองไว้เป็นหลักประกัน ทรัพย์สินที่สามารถจำนองได้ อสังหาริมทรัพย์ได้แก่ที่ดินและทรัพย์สินติดอยู่กับที่ มีลักษณะเป็นการถาวรหรือประกอบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับที่ดิน ที่ดินที่จำนองได้โดยทั่วไปได้แก่ที่ดินที่มีหนังสือแสดงสิทธิที่ดินแล้ว ได้แก่ที่ดินมีโฉนดที่ดิน โฉนดแผนที่ โฉนดตาจอง และตาจองที่ตาว่าได้ทำประโยชน์แล้ว หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส3ก นส3ข การขายฝากที่ดิน หมายถึงสัญญาซื้อขายซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินตกเป็นยังผู้ซื้อโดยมีข้อตกลงกันว่าผู้ขายอาจไถ่ทรัพย์นั้นคืนได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดโดยการกำหนดเวลาขายฝากกันได้ไม่เกิน10ปีถ้ามีการกำหนดเวลาที่แน่นอนต้องไถ่คืนภายใน10ปีซึ่งผู้ขายฝากสามารถไถ่ทรัพย์คืนเมื่อไรก็ได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้แต่หากล่วงเลยเกินกว่ากำหนดเวลาขายฝากแล้วยังไม่ไถ่ทรัพย์คืนทรัพย์นั้นตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ซื้อฝากโดยเด็ดขาดเว้นแต่จะเป็นกรณีตกลงซื้อขายกันใหม่ หลักเกณฑ์ในการขายฝากขายฝากที่ดินประเภทเพื่อการเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยเฉพาะกรณีผู้ขายฝากเป็นบุคคลธรรมดากำหนดเวลาตามสัญญาขายฝากกำหนดเวลาไถ่ไม่น้อยกว่า1ปีแต่ไม่เกิน10ปีสาระสำคัญที่ต้องระบุในสัญญาขายฝากชื่อและที่อยู่ของคู่สัญญา รายการและลักษณะแห่งทรัพย์สินที่ขายฝากราคาที่ขายฝากจำนวนสินไถ่วันที่ขายฝากและกำหนดวันที่ครบกำหนดไถ่ก่อนวันครบกำหนดเวลาไถ่ตั้งแต่ 3-6 เดือนผู้ซื้อฝากต้องแจ้งเป็นหนังสือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับไปยังผู้ขายฝากเพื่อให้ผู้ขายฝากทราบกำหนดเวลาไถ่และจำนวนสินไถ่พร้อมแนบสำเนาสัญญาขายฝากไปด้วยหากผู้ซื้อฝากไม่ดำเนินขายตามสัญญาผู้ขายฝากมีสิทธิ์ไถ่ได้ภายในเวลา6เดือนนับตั้งแต่ครบกำหนดไถ่ที่ระบุไว้ในสัญญาขายฝากหรือสัญญาขายกำหนดเวลาไถ่จากขายฝากถ้ามีกรณีผู้ขายฝากใช้สิทธิภายในกำหนดเวลาแต่ไถ่ทรัพย์จากผู้ซื้อขายฝากไม่ได้โดยไม่ใช่ความผิดของผู้ขายฝากให้ผู้ขายฝากวางทรัพย์อันเป็นสินไถ่ต่อสำนักงานวางทรัพย์หรือสำนักงานที่ดินจังหวัดทุกจังหวัดหรือสำนักงานที่ดินที่รับจดทะเบียนขายฝากนั้นได้ภายใน30วันนับตั้งแต่วันกำหนดเวลาไถ่หรือนับตั้งแต่วันที่เหตุที่ทำให้ไม่อาจใช้สิทธิ์ไถ่ดังกล่าวได้สิ้นสุดลงแล้วแต่กรณีอันนี้ก็คือในเรื่องของมี2เรื่องนะคะสำหรับเรื่องของการที่เราจะแปลงเป็นเงินนะคะก็จะมีทั้งการจำนองค่ะการจำนองที่ดินการจำนองที่ดินเราก็ยังใช้ที่ดินนั้นได้อยู่ขายฝากมีสัญญาอยู่ว่าเราจะสามารถไถ่ได้สมมติกำหนดระยะเวลา10ปี ก็เหมือนกับขายการขายให้กับบุคคลอื่นไปแล้วแต่เราสามารถที่จะไถ่ถอนได้นะคะนี่ในเรื่องของการจำนองที่ดินที่เราเอาที่ดินของเราไปจำนองหรือเราจะขายฝากก็แล้วแต่ว่าเราดูเงื่อนไขก่อนแล้วก็ทุกครั้งนะคะในเรื่องของการทำสัญญาเงินกู้ทำสัญญาต่างๆเราจะต้องอ่านอย่างละเอียดนะคะเพื่อป้องกันความผิดพลาดหรือป้องกันในเรื่องของสัญญาต่างๆทำให้เราอาจจะตกเป็น เราต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเราเองไว้ด้วยนะคะ ทุกครั้งไม่ว่าเราจะทำธุรกรรม ไม่ว่าเราจะทำผลประโยชน์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง เราจะต้องศึกษาดีๆ หรือเรื่องของการลงทุนเราก็จะต้องดูดีๆ ศึกษาดีๆก่อน ไม่งั้นเราอาจจะผิดพลาดได้ เราอาจจะสูญที่ดิน เราอาจจะสูญเสียเงินได้นะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆสำหรับช่องของ Coach A สอนการเงินจะเอาบทความดีๆ แนวคิดดีๆของคนที่ประสบความสำเร็จ อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองมาฝากกันในทุกๆวันค่ะ ช่อง Coach A สอนการเงินการเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money